สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกับรายการ TAT Talk อีกแล้วนะครับ พบกันทุกสัปดาห์เลยสำหรับวันนี้หัวข้อที่ผมเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ เกี่ยวกับ Exercise บางอันที่สามารถควบคุมการเทรดตามอารมณ์ของเราได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะมีปัญหาอยู่เนาะเพิ่งเสียไปอยากล้างแค้นเอาคืน มันจะมี Exercise อะไรที่เราควรจะทำก่อนเทรดเพื่อยับยั้งอารมณ์นั้นได้บ้างนะครับ บทความนี้เอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันในวันนี้นะ เดี๋ยวเข้าไปฟังกันเลย แต่ก่อนอื่นอยากจะขอคนละไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหน่อยนะครับ แล้วก็ใครยังไม่กดติดตามเช็คดูหน่อยนะ กดแล้วหรือยังนะครับ กดให้ด้วยนะ ตอนนี้ 20,000 กว่า sub แล้วนะครับสำหรับใครที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรารอเล่นกิจกรรมดีๆร่วมกันนะ แล้วก็ถ้าใครอยากสนับสนุนช่องผ่านช่องทางนี้ก็ได้นะครับ มีระบบ Membership เรียบร้อยแล้ว Super Thanks ก็ได้ หรือในไลฟ์จัด Super Chat Super Sticker ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ สำหรับบทความนี้นะครับได้มาจากเว็บไซต์ Trade That Swing นะครับซึ่งเพิ่งจะไลฟ์ไปเมื่อวันพุธนี้เองก็เอาบทความของเขามา ไปเจออันนี้ก็น่าสนใจอีกอันหนึ่งนะครับเราจะบอกว่ามันเป็นคล้ายๆ routine อย่างหนึ่ง ก่อนที่เราจะออกออเดอร์ก็ได้นะครับแต่เขาเรียกว่ามันเป็น mental exercise เนาะทำเพื่อกำจัดอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นก่อนที่เราจะออกออเดอร์เพื่อป้องกันความเสียหายที่มันอาจเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเร่งรีบเทรดไม่ได้คิดตามแผนนะครับหรือว่าการเทรดมั่วๆเลยตั้งใจจะเอาคืนหรือว่า ออเดอร์มันไปแล้วเรากระโจนเข้าใส่การเทรดอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีขั้นตอนยังไง เพื่อกำจัดพวกนี้ออกไปนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องนี้อยู่นะครับน่าจะเป็นประโยชน์นะสามารถเอาไปปรับใช้ได้นะครับถ้าใครกำลังเจอเรื่องแบบนี้อยู่นะซึ่งคุณคอรี่เล่าว่าจริงๆตัวเขาเองเนี่ยฝึกวิธีการแบบนี้ตอนที่เขาเนี่ยติดขัดปัญหาเกี่ยวกับการที่เขาเกิดอารมณ์อยากล้างแค้นเอาคืนเขาติดนิสัยพวกนี้อยู่ช่วงหนึ่งเลยนะครับแล้วเขาคิดว่าไอ้ exercise ที่เขาจะเอามาแนะนำวันนี้มันช่วยได้นะครับซึ่งผลออกมาก็ค่อนข้างดีเลยนะมันไม่มีการเทรดนอกระบบที่เป็นไปตามอารมณ์นี้เลยแต่ว่าพอเขาคิดว่ามันดีปุ๊บเขาหยุดไปช่วงหนึ่งพอหยุดไปช่วงหนึ่งแต่ไอ้นิสัยเนี่ยมันถูกปลูกฝังมาในระยะยาวเนาะกลายเป็นว่าไอ้พวกนี้มันก็กลับมารังควานเขาอีกเขาก็เลยต้องควักขึ้นมาอีกแล้วก็ทำต่อเนื่องจนมันกลายเป็นนิสัยจนเป็น mindset ที่ถูกต้องเขาถึงจะหยุดมันนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้มีปัญหาทางด้านนี้นะฟังเอาไว้เป็นความรู้เฉยๆก็ได้ว่ามันมีวิธีแบบนี้อยู่นะครับแต่ว่าใครที่กำลังเจอปัญหาอยู่นะครับผมว่าก็น่าจะได้ประโยชน์เลยนะครับว่าเขาทำยังไงมันมีขั้นตอนยังไงซึ่งตรงนี้เขาบอกว่ามันเป็นทักษะนะสามารถฝึกฝนกันได้มันไม่ได้เป็นกมลสันดานถึงขนาดแบบสันดอนขุดยากอะไรประมาณนั้น ซึ่งตัวเขาเองก็พูดถึงอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับเขาบอกว่าจริงๆมันก็เกิดขึ้นได้นะในฐานะที่เราเป็นมนุษย์เนาะเรายังมีความรู้สึกอยู่เรายังมีอารมณ์อยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติ เราแค่ต้องยอมรับมันว่ามันได้เกิดขึ้นแล้วแล้วเราจะจัดการมันยังไงอันนั้นคือสิ่งที่เราควรทำเนาะแต่ถ้าเราไม่สนใจเราเพิกเฉยมันไปละเลยมันไปเนี่ยมันกลับไปส่งผลเสียต่อผลงานโดยรวมของเราส่งผลต่อ mindset ของเราในระยะยาวสำหรับวิธีการจัดการก็คงมีหลากหลายอย่างนะครับแต่สิ่งที่เขาเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ยก็คือ การจัดการมันด้วย exercise ที่ชื่อว่า commentating นะครับ จริงๆ ไม่ใช่คำที่มีศัพท์เฉพาะอะไรเลย มันก็คือการคอมเมนต์ตัวเองนั่นแหละ คอมเมนต์ตัวเองว่าเรากำลังจะทำอะไร ระบบของเราเป็นยังไง สภาพตลาดเป็นยังไง เดี๋ยวมันมีขั้นตอนให้เราถามตัวเองเนาะ ซึ่งบางคนทำคล้ายๆกันอันนี้อยู่แล้ว คล้ายๆกับพวก checklist ที่เราทำนั่นแหละ ว่า Trend ตอนนี้เป็นยังไง level เป็นไง ทั้งหมดเนี่ยเพื่อเตือนตัวเองว่าออเดอร์ที่เรากำลังเล็งอยู่เนี่ยว่าเราจะเทรดเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นไปตามระบบไหม หรือว่าตอนเนี้ย ที่เราอยากจะเทรดมันเป็นไปเพราะอารมณ์ของเรามากกว่า ซึ่งระบบนี้จะเป็นการที่ถามตัวเองนะครับ ถามตัวเองด้วยคำถามซ้ำๆหลาย ๆ อย่างนะว่าจริง ๆ แล้วเราต้องการออเดอร์นี้จริงๆไหม หรือว่ามันเป็นแรงที่ถูกขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นจากออเดอร์ที่ผ่านมา หรือความคาดหวังของเรา แล้วทำไมเราต้องใช้วิธีนี้นะเขาบอกว่าจริง ๆ มันก็เป็นการหลีกเลี่ยงเนี่ยการเทรดที่ไม่จำเป็นทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นตามอารมณ์นั่นแหละนะครับ ให้เรากลับไปสู่ระบบ ซึ่งใครที่กำลังฝึกอยู่เนี่ยเอามันไปใส่เป็น routine ก่อนที่จะเทรดทุกไม้ อันนี้ผมว่าก็ดี เพราะว่ามันจะเป็น routine ให้เราทำตามไปเรื่อยๆ เพื่อให้เป็นคล้ายๆ double check ว่าสิ่งที่เรากำลังเทรดอยู่มันใช่จริง ๆ หรือเปล่า 2นะครับเป็นการเสริมความมั่นใจด้วย บางคนเนี่ยออเดอร์ที่แล้วเพิ่งขาดทุนมาเลยนะครับเสียใจมากนะครับติดต่อกัน 3-4 ไม้แล้ว แต่ว่าการที่เราพูดถึงระบบตัวเอง ทบทวนตัวเองก่อนที่จะลงมือเทรดถัดไป บางครั้งมันก็จะเป็นการเสริมความมั่นใจให้เราทำตามระบบไปได้ แล้วมันก็จะมีคำถามที่ตั้งแต่ก่อนเทรดเนาะแล้วตอนเทรดอยู่ด้วย ตอนที่มีออเดอร์แล้วมันมีคำถามให้เราเช็คตัวเองว่าเฮ้ยเราออเดอร์ที่เราถือไปเนี่ยเราจะถือไปไหน ถ้าเราบอกว่ามันไม่มีการ manage order ระหว่างที่มีออเดอร์เลย เราจะได้มั่นใจว่าเราก็ทำตามแผนอยู่ อันนี้ก็เป็นวิธีสร้างความมั่นใจได้อีกทางหนึ่งนะฮะ อีกอันนึงก็คือมันดึงให้เราไปมีสติอยู่กับแผนการเทรดระบบการเทรดไม่ใช่การถูกพัดพาไปด้วยอารมณ์ ความรู้สึกณตอนนั้น แล้วจ้องจะเทรดอยากจะเทรดมันเป็นตัวเตือนให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องทำตามระบบสิ ไม่ใช่ความคิดหรืออารมณ์ที่มันเกิดขึ้นในตอนนั้น ซึ่งวิธี commentating เนี่ยสามารถช่วยเรื่องนี้ได้ดีเลยนะครับ ขั้นตอนมันทำไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะ อันดับแรกเลยนะครับ พอเรามานั่งอยู่ที่โต๊ะแล้วนะครับ อยู่หน้าจอการเทรดแล้วเนี่ยเขาให้เราถามตัวเองนะครับแล้วทุกๆข้อเนี่ยถ้าเป็นไปได้เขาอยากให้เราพูดออกมาด้วย พูดกับตัวเองนี่แหละ พูดกับหน้าจอนี่แหละ อันดับแรกเลย สภาพโดยรวมของตลาดเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยวันนี้ตลาดมันมี movement ไหม หรือว่ามันเป็นช่วงที่ไม่มี liquidity เลย ตลาดไม่ไปไหนมันรอข่าวอย่างเดียว ถามตัวเองก่อนว่ามันตลาดมันมี dynamic พอสำหรับวันนี้ไหม ถ้าไม่มีเป็น checklist ที่หนึ่งว่า เอ้ย แล้วระบบเทรดของเรามันเอื้อกับระบบนี้ไหม ถ้าเอื้อ ก็เทรดถ้าไม่เอื้อก็ไม่เทรด 2 ก็คือไอ้ที่เรากำลังมานั่งจดจ่ออยู่หน้าจอเนี่ยนะครับมันมี trigger มันมี alert อะไรเตือนเราเหรอว่าทำไมเราถึงมานั่งหน้าจอ เพราะบางคนเนี่ยนั่งด้วย automatic เลย ยังไม่ถึง level สำคัญ ยังไม่ถึงแนวรับแนวต้านสำคัญ แต่พยายามที่จะมาหาออเดอร์ให้เทรดให้มากที่สุด มันกลายเป็นว่ามันยังไม่มีอะไรแจ้งเตือนเลยนะ level สำคัญ แต่พอเรามานั่งอยู่มันก็จะมีอาการคันมือใช่ไหมคันมือก็อยากจะเอ้ย ระบบนั้นระบบนี้ได้ไหมมันก็จะกลายเป็นว่าเราก็ไม่ได้ทำตามระบบอีกแล้วนะครับบางคน swap ไปดู Facebook อาจารย์มั่งโอ้ยอาจารย์กำลังจะเข้าออเดอร์นี่แหละเราก็กลับมาแล้วเราก็เทรดเลยนะครับ อันนี้ให้เราถามตัวเองว่าไอ้ที่เรานั่งหน้าจออยู่เนี่ยมันมีเหตุผลอะไรทำให้เรามานั่ง มันมี alert แจ้งเตือนไหม ซึ่งตัวผมเองเนี่ยผมจะใช้การแจ้งเตือนเนาะถึงจะเปิดจอดูเพราะผมทำงานไปด้วยถูกไหม ผมก็จะตั้ง alert ไว้ มันก็จะแจ้งเตือนในโทรศัพท์ว่ามันถึง level สำคัญแล้วนะ ผมถึงจะมาดูจอ ถ้าใครยังไม่ได้ใช้ alert นะ ผมว่ามันเป็นตัว trigger ที่ดีที่แจ้งเราว่าเราควรมาดูจอ ถ้ามันไม่มี trigger เราก็ไม่ต้องมาดูเสียเวลา และจะกลายเป็นว่าเราเนี่ยอยากจะเทรดมากเกินไปด้วยซ้ำนะครับ อันนี้คำถามที่ 2 เรานั่งหน้าจอทำไม มีอะไรเตือนให้เรามานั่งหน้าจออยู่เหรอ พอเห็นแล้ว potential ของจุดนั้นเนี่ยแนวรับแนวต้านที่เรามองไว้เนี่ยที่มันเรียกเรามาดูเมื่อกี้เนี่ยเนาะมันมีระยะเพียงพอสำหรับ TP ในหน้าที่เรากำลังจะเทรดไปหน้านั้นหรือเปล่า สมมติมันลงมาที่แนวรับละ alert มันแจ้งเตือนแหละ แต่ว่าพอเรามานั่งดูแล้วจุดที่เราจะเข้าตรงแนวรับนั้นน่ะมันมีแนวต้านสำคัญเนี่ยระยะใกล้ๆนี่เอง มันทำให้ระยะ stop loss กับ TP เนี่ยเราอาจจะดูไม่คุ้มหรือเปล่า แสดงว่าไอการเทรดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มี potential เนาะ เพราะเดี๋ยวมันขึ้นไปมันก็ต้องย่อลงมาอีกอยู่ดี เพราะมันเจอแนวต้านสำคัญอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราดู potential มันว่ามันมีระยะพอให้เราเล่นไหม และสุดท้ายนะครับเราก็เช็คล่วงหน้าไปนิดนึงว่าวันเนี้ยนะครับมันมีข่าวอะไรเกี่ยวข้องไหม แล้วระบบของเราเนี่ยสู้ข่าวหรือเปล่า หรือว่าถ้าระบบของเราเลี่ยงข่าวตลอดเลย เราก็อาจจะไม่พิจารณา potential ไม้ไม้นั้นว่าเราจะเทรด ซึ่งเดี๋ยวนี้โปรแกรมนะครับที่ดีๆ ทั้งหลายมันก็จะมีการรวมช่วงเวลาข่าวมาให้เราเห็นง่ายๆด้วยอย่างตัวอย่างเช่น cTrader อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะสามารถเช็คได้เลยว่าข่าววันนี้มีอะไรบ้าง และถ้าพูดถึง cTrader นะครับก็ IC Market ก็มีให้บริการนะครับ ให้บริการมายาวนานมากเลยนะครับ ถ้าใครอยากรู้วิธีใช้จริงๆใน playlist ผมมีชื่อ cTrader ด้วยเนาะนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้จัก IC Market มากขึ้นนะครับ ลองดู playlist ชื่อ Broker ผมเล่าวิธีการทำงานของโบรกเกอร์ของตลาด Forex Party ต่างๆ มีใครบ้าง ระบบเทรดต่างๆ มีกี่แบบ เพื่อนๆ ลองเข้าไปศึกษาดู แล้วก็ถ้าสนใจอยากสมัคร IC Market ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ หากใครสมัคร IC Market จากลิงก์ด้านล่างแล้วเนี่ย ทักมาบอกผมหน่อย เดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่ม Thank you Video นะครับ เป็นกลุ่มที่ผมมาไว้แชร์เทคนิคการเทรด มี 2 ระบบนะครับ Time Frame 15 แล้วก็ Time Frame H1 ให้เพื่อนๆ เอาไปต่อยอดกันเนาะ ตอนนี้มาสู่ซีซั่น3แล้วมี 30 กว่าคลิปเกือบ 40 คลิปแล้ว ตอนนี้ผมกำลังจะ develop ซีซั่น4 อยู่นะครับทำระบบใหม่ให้เพื่อนๆ แชร์เป็นไอเดียนะครับ เพราะฉะนั้นใครสมัครแล้ว อย่าลืมทักผมมานะ เดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มนะครับ อันนี้ก็เป็นคำถามแรกนะครับสำหรับสภาพโดยรวมของตลาดว่ามันเป็นยังไง มันควรค่าแก่การเข้าเทรดแล้วหรือยังพูดมันออกมานะครับ พอพูดออกมาเนี่ยสมองแล้วก็ใจเราเนี่ยมันจะจดจ่อกับคำพูดที่เรากำลังพูดออกไปนะฮะมันทำให้เราไม่คิดไม่ฟุ้งไปตามอารมณ์ อันนี้ก็คือเทคนิคของเขาเนี่ยแหละที่อยากให้พูดออกมาเนาะแต่ถ้าใครกลัวนะเราอยู่กับคนอื่นด้วยเดี๋ยวเขาหาว่าเราเป็นบ้า เขาบอกว่าพูดในใจก็ได้แต่พูดในใจให้มันดังพอที่จะได้ยินเสียงตัวเองอะ กับคำตอบที่เราจะตอบตัวเองด้วยเนาะข้อ 2 เลย เมื่อกี้เห็นสภาพโดยรวมของตลาดไปแล้วมาอยู่จุดที่เราสนใจแล้ว แล้วมันมี setup ตามที่เราต้องการแล้วหรือยังเข้าตามแผนเราแล้วไหม ลองถามตัวเองออกมา เรารอรูปแบบราคาอะไรอยู่ เรารอ price action อะไร เรารอแท่งเทียนแบบไหน ใช่สิ่งที่เรารอไหมณจุดนั้นสมมุติลงมาที่แนวรับแล้วเนาะ เฮ้ยลงมาแต่ว่าราคาเนี่ยยังไม่ทำสัญญาณแบบที่เรากำหนดไว้เลย เพราะฉะนั้นเรารอก่อน ถ้าไม่เข้า setup ก็ให้พูดไปเลยว่า เอ้ย ณ จุดนี้เรายังไม่เข้า เพราะว่าแท่งเทียนมันยังไม่ใช่ engulfing อย่างที่เราต้องการ พูดกันหน้าจอนี่แหละ เอามือจิ้มไปเลย เอาเมาส์จิ้มไปก็ได้ เพราะฉะนั้นรอก่อน ยังไม่ถึงเวลานะ จากนั้นเราก็พูดกับตัวเองว่าแล้วสิ่งที่เรารอให้มันเกิดขึ้นเนี่ยมันคือสัญญาณอะไร พูดไปเลยว่าเมื่อกี้ไม่เทรดเพราะมันยังไม่เข้า setup แท่งเทียน engulfing ยังไม่มา สิ่งที่เรารอคือเดี๋ยวรอให้ตรงนี้เป็น engulfing แล้วเราถึงเข้า นี่คือการพูดย้ำตัวเองว่าเรารออะไรอยู่ เพราะฉะนั้นข้อ 2 ก็พูดกับตัวเองว่าสิ่งที่เรารอมันมาแล้วหรือยังนะครับ ข้อต่อไปเนี่ย เป็นการประเมินนะครับ จริงๆกลับไปคล้ายๆ ข้อแรกนะแต่ว่าอันนี้เขาให้ดูระยะ stop loss ด้วยนะครับ โดยรวมข้อเนี่ย เราเห็นแล้วว่า signal กำลังจะเกิดขึ้นละ แล้วถ้า signal เกิดขึ้น การเทรดเนี่ยมันดีพอไหมนะดีพอไหมก็คือ stop loss ถ้าจากจุดเนี่ยไปถึงจุด stop loss มันระยะเท่าไหร่ พอระยะนี่สำคัญใช่ไหม สมมุติถ้าเรามีระบบที่เรา fix risk reward เอาไว้ stop loss กว้างก็หมายความว่ากว่าที่เราจะได้ reward ที่มันถึงเป้าตรงนั้นที่เราวางไว้ไม่ว่าจะเป็น 2R หรือ 3R อะไรก็แล้วแต่มันก็ยากขึ้นถูกไหมเพราะว่าระยะมันกว้างขึ้น เมื่อกี้เราพูดถึง potential ในข้อ 1 ไปแล้วว่าราคาเนี่ยก็จะไปถึงแนวต้าน โอ้ยมีระยะ gap เหลือ แต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าออเดอร์ที่เราเข้าเนี่ยของเราแล้วมัน stop loss ตรงไหน เราจะรู้ก็ต่อเมื่อถ้า signal มันใกล้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราจะเริ่มมองเห็น stop loss แล้ว บางคนอาจจะใช้สวิงก่อนหน้า บางคนอาจจะใช้แท่งเทียน signal นั่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพอมันฟอร์มตัวใกล้เสร็จแล้วตามข้อ 2 ข้อ 3 เราก็ดูว่าระยะ stop loss เนี่ยมันเท่าไหร่ สมมุติถ้าบอกไป 20 pip ข้างบนมี potential อีกตั้ง 60 pip โอเค เทรดนี้ risk reward ดี เป็นการเทรดที่ดีที่คุ้มค่าที่จะเสี่ยง ถ้าระยะ stop loss เท่านี้พูดไปเลย ระยะ stop loss 20 pip take profit ของเราวางไว้ 2R ขั้นต่ำคือ 40 pip ห่างจากแนวต้านอยู่ แนวต้าน 60 pip แสดงว่าการเทรดนี้คุ้มค่า เพราะฉะนั้นเทรดได้เมื่อไหร่ที่ signal ปิดแท่งเทียนครบตามระบบที่เราต้องการ เราบอกเลยว่าเราจะเทรด แต่ว่าถ้าเกิดความเคลือบแคลงไม่แน่ใจ เขาบอกว่าข้ามไปเลยไม้นี้ เพราะมันดูเหมือนจะไม่คุ้มค่านะ มันมีแนวต้านย่อยๆ ระหว่างทางด้วย เพราะฉะนั้น stop loss แบบนี้มันกว้างเกินไปถ้ามี stop loss ที่แคบกว่านี้ตาม signal ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีก็ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่แน่ใจข้ามไปก่อนสำหรับข้อที่ 4 ถามตัวเองพูดมันออกมาว่า แล้วระบบเราเนี่ยมีระบบที่ต้อง manage order ไหม ถ้าอย่างของผมเนี่ย ผมไม่มีระบบที่ต้อง manage order ระหว่างทางเลย ผมเข้า order แล้วตั้ง TP SL แล้วจบนะฮะแต่สำหรับระบบใครที่มีแผนที่จะต้อง manage order เนี่ย ก็ถามตัวเองว่าแผน manage order ของเราเป็นแบบไหนนะครับ เป็น trailing stop ไหม หรือว่าดูตามสถานการณ์ หรือมีการออกแบบ break even ซึ่งตรงนั้นเราก็ต้องไป set up ตั้งแต่แผนการเทรดแล้วเนะว่าเรา set up ไอการ manage order ยังไง เรามาถึงตอนนี้เรากำลังจะออกออเดอร์เนาะเราก็ต้องทบทวนมันอีกครั้งว่าเรามีแผนที่จะ manage order นี้ยังไง แล้วระยะเวลาที่เราต้อง manage order เนี่ยมันสะดวกหรือเปล่ากับช่วงที่เราเทรดอยู่นะครับ อย่างบางคนบอกว่าขับรถอยู่ระหว่างทาง แต่ว่ามันมี signal เกือบครบทุกอย่างแล้ว แต่ด้วยระบบของเราเนี่ยเราต้องคอยมอนิเตอร์ทุกๆ แท่งเทียน 15 นาที กลายเป็นว่าทุกๆ 15 นาทีคุณจะต้องควักอันเนี้ยออกมา manage order มาดู order ว่าแท่งเทียนมันปิดยังไง ซึ่งถ้าตอนนั้นคุณขับรถอยู่แล้วมันโอ้โห อยู่บนทางด่วนใช้ความเร็วสูงๆ คุณไม่มีทางจัดการมันได้อยู่แล้ว คุณก็ข้ามการเทรดนี้ไป ก็คือไม่ต้องเทรดตั้งแต่แรก เพราะเราไม่มีเวลาที่จะ manage order มันนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ได้อยู่สถานการณ์อย่างนั้นสามารถ manage ได้ ก็ทบทวนตัวเองว่าแผนการ manage order ของเราคืออะไร เป็นแบบไหนที่เราวางไว้ order ที่มันดีแล้วหน้าตาเป็นแบบไหน เราจะปล่อยให้มันวิ่งไปเรื่อยๆ แล้วก็เลื่อน trailing stop เอาไหม หรือว่า สัญญาณเตือนระหว่างทางที่เราถืออยู่ order เราเซตไว้แบบไหน อย่างเช่น บางคนอาจจะเซตว่าเมื่อไหร่เจอแท่งเทียนกลับตัว engulfing ในทิศทางตรงกันข้ามเนี่ย เราจะปิดมือออกเลย ทุกคนไม่ได้ใช้ set and forget อยู่แล้วเนาะเนี่ยอันนี้เขาพูด ให้ครอบคลุมหลาย ๆ แนว บางคนอาจจะเลื่อน trailing stop ทุก ๆ 1R ที่มันขยับขึ้นไป แบบนั้นก็เป็นระบบที่เราใช้ manage order ซึ่งถ้าเราทำตามได้แสดงว่า order เนี่ยเราก็มีความสามารถที่จะทำตามนั้นได้นะ ไม่ติดเงื่อนไขทางด้านเวลาใด ๆ ถูกไหม เขาแค่อยากชวนเราคุยว่า คุณมีปัญญาจัดการมันหรือเปล่า หลังจากออกออเดอร์ไปแล้ว ถ้าไม่มีก็อย่าเทรดไปหาเวลาว่างๆ พร้อมๆ แล้วค่อยเทรดนะครับ อย่าโลภ เพราะบางครั้งเราคิดว่า เฮ้ย ขับรถอยู่มันก็เสียโอกาสทำเงินนะดิ กลายเป็นว่าสมาธิก็ไม่มีทั้งการเทรดทั้งการขับรถนะครับ อันนี้อันตรายด้วยนะ เราอย่ายอมให้ความโลภมันครอบงำเราแบบนั้นนะครับ โอกาสยังมีอีกเยอะนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เมื่อเรามีออเดอร์แล้ว เขาบอกว่าให้เราถามตัวเอง พูดกับตัวเอง บอกว่าการออกจากออเดอร์ที่เรามีแล้วเนี่ย ตามระบบของเรามีกี่แบบเนี่ยถ้าผมบอกว่าผมเป็น set and forget เนี่ยนะผมก็ไม่มาดูอยู่แล้วถูกไหมนะครับ แต่เมื่อไหร่เผลอมาดู ผมก็จะพูดกับตัวเองว่า ผมเป็นระบบ set and forget เพราะฉะนั้นการออกของผมมีแบบเดียวก็คือไม่ชน TP ก็ชน stop loss เพราะฉะนั้นวางมันลงไป <laughs> แต่สำหรับใครที่มีระบบปิดแบบอื่นๆนะตามที่เราทบทวนการ manage order เมื่อกี้นี่แหละ เราก็ทบทวนมันอีกครั้งนะครับเฮ้ยตอนนี้ order วิ่งมาถึง 1R แล้วถึงคราวที่เราต้องเรื่อง trailing stop ละ ตอนนี้เกือบถึง 1R ยังไม่ต้องเลื่อนพูดกับตัวเองว่ายังไม่เลื่อนเดี๋ยวรอให้มันถึง 1R ก่อนตั้ง alert เพิ่มก็ได้ถึง 1R เมื่อไหร่เราค่อยขยับมัน แล้วเขาให้เราถามตัวเองว่าแล้วทำไมในตอนเนี้ยออเดอร์ที่เราถือเนี่ยมันยังถืออยู่ทำไมเราถึงยังไม่ปิด อันนี้เพื่อทบทวนนะครับว่าแผนของเราคืออะไร เพราะไม่งั้นบางคนเนี่ยเห็นฟ้าฟ้าอยู่ก็จะปิดแล้ว <laughs> เหตุผลที่เราถืออยู่เพราะว่าเราต้องการให้ไป take profit ที่ 2R 3R ว่าไป เหตุผลที่เรายังไม่ TP เป็นแบบนี้นะ หรือบางคนยังไม่มั่นใจกลับไปดูว่าที่เราเลือก setup นี้มาเนี่ยที่เราถือออเดอร์นี้มามันมาจาก setup ที่เรากลั่นกรองมาแล้วนะ setup เมื่อกี้นี่ไงลงมาที่แนวรับเกิด engulfing เรียบร้อยแล้วกลับตัวมี potential มี risk reward ที่ดี เพราะฉะนั้นเราเลือกมันจากอันนี้ และจุด TP stop loss เราเลือกจากอะไร อันนี้เพื่อยืนยันความมั่นใจว่าเราจะไม่ปิดออเดอร์หนีไปก่อน อันนี้เขาบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่มีแผนที่จะต้องมา manage order นะ แต่เรายังควักมาดูบ่อยๆ เขาบอกว่าพูดซ้ำๆไป พูดซ้ำๆกับตัวเองว่าทำไมเรายังถือออเดอร์นี้อยู่ เพราะไม่งั้นเราจ้องจะไปกดปุ่มปิดทุกครั้งแหละ ถูกไหมที่มันมีกำไรนั่นแหละ หรือว่าบางคนแดงนิดหน่อยก็กลัวแหละ จริงๆ เราตั้ง risk เอาไว้เท่านี้นะครับ แต่ขยับนิดเดียวกลัวละอยากจะปิดแล้ว ให้พูดกับตัวเองซ้ำๆทุกครั้งที่ควักโทรศัพท์ขึ้นมาดูผลการเทรดเนี่ยแหละ เพราะไม่งั้นแค่ควักขึ้นมาเนี่ยอารมณ์มันก็ครอบงำแล้วถูกไหม <laughs> เพราะเราอยากจะดูว่าเรากำไรหรือขาดทุนนะเราอยากจะใจฟูบ้างนะครับเราอยากบางครั้งเราก็ควักขึ้นมาดูเพราะความกลัวนะครับ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ไม่ดีเลยในการเทรดนะครับ ดังนั้นเมื่อไหร่ที่ควักขึ้นมา มันหมายความว่าอารมณ์เราเกิดขึ้นแล้ว อันนี้ถ้าเราไม่ได้set up ว่าเราต้องเช็คทุกชั่วโมงอะไรเงี้ยเนาะนะครับถ้าใครเป็น set and forget แต่ควักขึ้นมาดูทุกชั่วโมง ทุกครึ่งชั่วโมง หมายความว่าเรากำลังจะถูกอารมณ์ครอบงำเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือพูดกับตัวเองแบบนี้เลยที่เขาแนะนำมาเนาะแต่มีอีกอาการหนึ่งที่ มักจะเกิดขึ้นก็คือ 5 ข้อที่เราบอกว่าให้เราพูดคอมเมนต์ระบบของตัวเองนี่แหละ แต่บางคนเริ่มข้อ 1 ก็ยังไม่ได้เลย ข้อ 2 ข้อ 3 ไม่ได้หมดเลย เมื่อไหร่ที่เราคอมเมนต์ตัวเองไม่ได้แสดงว่าจิตใจของเราตอนนั้นมันวอกแวก มันไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ เขาบอกว่าถ้าเกิดอาการแบบนี้เราพับจอเลย หยุดเทรด ตราบใดที่เรามีอารมณ์พวกนี้อยู่ เราไม่สามารถทบทวนตัวเองได้ มันหมายความว่าเราไม่พร้อมที่จะเทรดจริงๆนะครับเขาบอกปิดจอไปเลย แล้วการปิดจอการหยุดเทรดเนี่ยเขาบอกว่าวันนี้ จริงๆเราก็มีความก้าวหน้าแล้วเหมือนกันนะเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเราวอกแวก เราถูกอารมณ์อะไรครอบงำอยู่จนไม่มีสมาธิไม่มีสติที่จะอยู่กับระบบเรายังทำตรงนั้นไม่ได้แต่เราหยุดการเทรดไว้ตั้งแต่แรกได้ อันนี้ก็ถือว่าเรา ประสบความสำเร็จในการดูอารมณ์ตัวเองแล้วเหมือนกันนะฮะ สำหรับ Key Point ในวันนี้นะครับผมได้มา4เรื่องเลยวันนี้เยอะหน่อยอันแรกเลยก็คือเสียงเนี่ยมันเป็นกุญแจสำคัญนะครับเพราะว่าจริงๆในสมองของเราเนี่ยเวลาเห็นอะไรมันก็คิดไปเรื่อยเนาะยิ่งเจออะไรมา Impact มันก็ทำให้เกิดอารมณ์ทำให้เกิดความคิดทำให้เกิด action แปลกๆไปนะครับแต่ว่าถ้าเราเตือนตัวเองด้วยเสียงนะฮะมันก็จะเป็นการตอกย้ำว่าจริงๆ logic หรือเหตุผลที่เราควรสนใจมันคือเรื่องของแผนเรื่องของระบบของเรามากกว่าเสียงที่อยู่ในหัวซึ่งเสียงก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นสิ่งเตือนตัวเองเนาะไม่ให้ไปทำตามอารมณ์ซึ่งอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้สำหรับข้อ2นะครับการคอมเมนต์หรือการพูดคุยกับตัวเองก่อนเทรดเนี่ยจริงๆเขาบอกว่ามันเป็นทักษะที่ฝึกได้ ตอนที่เขาแนะนำให้เทรดเดอร์ที่มาเรียนกับเขาเนี่ยฝึกใหม่ๆเทรดเดอร์บางคนก็ทำได้แค่2นาที5นาทีนะครับบางคนอาการหนักนะหลุดไปคิดถึงเรื่องอื่นหลุดไประบบอื่นนะครับถึงขนาดต้องตั้งนาฬิกาปลุกทุกๆ2นาทีทุกๆ5นาทีเพื่อเตือนตัวเองว่าเมื่อไหร่ที่นาฬิกาปลุกเราจะต้องกลับมาคิดพูดคุยกับตัวเองเรื่องแผนที่เราต้องโฟกัสคืออะไรไม่งั้นจิตมันหลุดแต่เขาบอกว่ามันฝึกได้ เราก็ค่อยๆขยายมันก็ได้ช่วงแรกๆเราอาจจะทำมีหลุดบ้างถ้ารู้ตัวว่าหลุดเมื่อไหร่เราอยู่ในช่วงนั้นได้กี่นาทีวันถัดไปลองท้าทายตัวเองให้ทำได้มากขึ้นอยู่กับระบบของเราได้นานขึ้นค่อยๆฝึกไปแล้วก็ข้อ3 <laughs> ถ้าเราไม่ได้เลยสติหลุดตลอดสมาธิสั้นตลอดหยุดไปก่อนเลยแสดงว่าตอนนั้นมีอะไรกวนเราอยู่เราไม่สามารถจดจ่ออยู่กับระบบของตัวเราเองได้หยุดให้ได้ก็ถือว่าเรา success ขึ้นมาก้าวหนึ่งแล้ว เขาบอกว่าถ้าเราไปดื้อรั้นแล้วก็เทรดอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันจะไปสร้างวงจรอุบาทซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วเวลาแก้ตอนหลังๆมันจะแก้ยากขึ้นเรื่อยๆเพราะมันปลูกฝังลึกเข้าไปเรื่อยๆและอันสุดท้ายเนี่ยจริงๆผมเอามาสะท้อนตัวเองว่าเมื่อไหร่ที่เปิดจอเนี่ยทั้งๆที่ระบบเราไม่ได้บอกว่าต้องมอนิเตอร์ต้องดูจอเลยนะของเรา set and forget แต่ทุกๆครั้งที่เราเอาขึ้นมาดูแสดงว่าเรามีอารมณ์อยู่ อารมณ์ลุ้นอารมณ์โลภอารมณ์กลัวมีหมดเลยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราควักขึ้นมาโดยที่ไม่จำเป็นเนี่ยก็ต้องถามตัวเองไปด้วยทุกครั้งว่าเราควักขึ้นมาทำไมเราถือออเดอร์นี้อยู่เพื่ออะไร หรือใครยังไม่มีออเดอร์อยู่ alert ก็ยังไม่เตือนเราควักขึ้นมาทำไมเราจ้องจะเทรดอย่างเดียวเปล่าเราโลภหรือเปล่านะครับอันนี้เป็น key point ที่ผมได้เรียนรู้กับบทความในวันนี้นะครับได้มุมมองไหนบ้างแชร์กันใต้คลิปได้เลยเนาะตอนนี้เพื่อนๆก็กลับมาโฟกัสที่กองทุนเจ้าใหญ่ๆมากขึ้นนะครับอย่าง 5% เนี่ยคนทักมาถามเยอะเลยนะครับก็ยังสอบได้อยู่นะครับผมว่าอย่างที่เราเคยคุยกันในไลฟ์ตลาดนี้มันก็ไม่ตายไปง่ายๆหรอกมีแต่เจ้าใหญ่เข้ามาเรื่อยๆเจ้าเล็กก็จะทยอยตายไปเนาะเราก็เลือกให้มันดีๆแล้วกันไปดูในไลฟ์ผมก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าจะสมัครลิงก์อยู่ใต้คลิปหมดแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่โอกาสหน้าไม่ว่าจะเป็นในไลฟ์หรือในคลิปนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ